มาแล้วครับ หนังสือเสียงเล่มหลักเรื่อง Only You เพียงนาย นิยายสุดฮิตของนามปากกานุ และเป็นที่พูดถึงมากที่สุดใน YouTube ตอนนี้ นิยายคู่รองสุดฟินจากเรื่อง เพียงสบตา ใน YouTube แต่ละ EP นั้น มียอดวิวมากถึง 10,000 วิว และมียอดอ่านมากถึง 5 ล้านวิว มาวันนี้มีให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชั่นหนังสือเสียงแล้วครับ และไม่ต้องห่วงเรื่องฉาก NC แอดจัดให้แบบจุกๆ ฟังกันฟินๆ แบบไม่มีการตัดเนื้อหาใดๆออกแน่นอน กับความยาวมากถึง 12 ชั่วโมง 51 นาที เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ค้างคาใจ ไปโหลดเวอร์ชั่นเต็มได้ที่เว็บไซต์ MEB ในราคาสุดแสนจะย่อมเยา และคุ้มค่าแบบสุดๆ ไปเลยครับ และตอนนี้เองใน MEB eBook หนังสือเสียงนิยายเรื่อง Only You เพียงนาย ก็ได้สร้างตำนานบทใหม่ อัพลงระบบ MEB ให้ดาวน์โหลดไปได้เพียง 3 ชั่วโมง ก็ติดอันดับหนึ่งหนังสือเสียงขายดีรายวัน ยอดดาวน์โหลดพุ่งแซงหนังสือเสียงทุกเรื่องของทางช่องเรา ซึ่งนั่นเป็นตัวการันตีได้ว่า นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่มีคุณภาพ และเป็นที่ตอบรับจากท่านผู้ฟังมากที่สุด ฉะนั้นรอไม่ได้แล้วครับ เข้าเม็บไปดาวน์โหลดเก็บมาฟังฟินๆได้เลยครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ